สวัสดีครับช่างนาวาช่างแคปตันวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ไปทุกดิโก้
บรรทุกเลโก้ไปส่งที่บ่อเลโก้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โหของพี่วามีสีอะไรบ้างครับเนี่ย
สีฟ้าสีแดง
สีเขียวมิ้นสีเทาแลมโบ
สีเขียวมิ้นสีเขียวมิ้น สีทองเรนโบว์
โอ้วันนี้เรามาแล้วครับมาแล้วครับคันแรกครับ เปิดไฟหน่อยเปิดไฟได้ไหมครับเนี่ย
ช่วยได้เปิดตรงนี้นะคะ
เปิดตรงนี้แหละครับ
ของเลิกแล้ว
อ๋อโอเค มาแล้วนะครับโอ้นี่นะครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วครับถอยแล้วถอยถอย ตีตีตีโอ้โหมีเสียงเลย โอ้โหจะยกไหวไหมครับ โอ้ย
เปิดฝา
ลืมเปิดฝาท้ายเหรอครับแนว
พอแค่เปิดฝาท้ายไปแล้ว
เปิดฝาท้ายแล้วครับเปิดฝาท้ายก่อนนะครับช่างวาลืมเปิดฝาท้ายนะครับตีตี ตีโอ้โหไปแล้วนะครับปังปังด้วยเหรอ ไปแล้วครับเที่ยวแรกครับ โอ้มาแล้วครับโอ้ยคันที่สองมาแล้วครับของช่างแคปตันครับ
เปิดไฟ
อ๋อช่างแคปตันมาแล้วตีตีตี มีถอยหลังเลยครับ เปิดฝาท้ายยังครับ เปิดฝาท้ายเลยนะครับ
เปิดฝาท้ายเลย
เปิดฝาท้ายแล้วตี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  โอ้ยยกน้ำไปสูงสูงหน่อยโอ้โหมีโดเรมอนด้วยเหรอครับโอ้ยจะไม่เทตรงนี้เทลงบ่อหน่อย เทลงบ่อหน่อย ตีไปแล้ว ไปแล้วครับโอ้โหช่างนาวามาอีกแล้วครับ เอาไม่มีไฟเหรอครับคันนี้ครับช่างนาวา
มีไฟครับ
คันนี้มีไฟด้วยครับ
มันเปิดไฟมากลางทางมืด
อ๋อเปิดไฟมาแล้วมืดโอ้โหเปิดฝาท้ายหรือยังเนี่ย ดึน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 
เปิดตั้งนานแล้ว
อ๋อ ยกว้าวโอ้ยหมดเลยครับ โอเคมาแล้วครับคันต่อไปเป็นของใครครับ ของแคปตันมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้ยสีเทาแลมโบโหสวยมากเลยครับคันนี้ครับเทาแลมโบ โอ้เทาแลมโบสวยมากเลยคันนี้ ตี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 
เปิดฝาท้ายไว้อยู่
เปิดฝาท้ายยังครับ
ท้ายไว้อยู่
ตี ตี ตีตี ตี ตีตี หมดยังครับโอ้โห โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่มาส่งนะครับโอ้ขอบคุณนะครับช่างนาวาช่างแคปตันนะครับที่มาส่งรถให้นะครับเอารถจอดให้จอดใน car park ดีๆครับโอ้โหจอดในอู่เข้าอู่เลย โอ้โหจอดดีๆครับระวังชนนะครับชนเสานะครับ จอดดีๆครับจอดดีๆโอ้โหมีที่จอดรถด้วยนะครับ อย่าลืมปิดไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวไฟหมดนะครับ โอ้จอดดีๆนะครับ โอเคถ้าใครสนใจมาซื้อได้ที่ไหนครับเนี่ย
ร้านรถทอย
ร้านอะไรนะครับ
ร้านรถทอ
ออโต้ทอยนะครับอ่ะ
ย มีแถมสติกเกอร์ให้ด้วย
แถมสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับโอ้คลิปนี้ไปแล้วยังครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดคอมเมนต์
โอเค bye bye